นี่คือ map จับสัตว์ใน Roblox ฝีมือคนไทยนะครับ แล้วตอนนี้พี่อยู่กับลูกและหลาน ซึ่งวันนี้เราจะมาจับสัตว์กันนะครับ โอ้โห เคยเล่นมาก่อนไหมครับ ทั้งสองคน
ไม่เคยเลยครับผม
โอ้โห งั้นต้องมาดูกันแล้วล่ะครับว่าแบบนี้เล่นยังไงฝีมือคนไทยซะด้วย เอ่อพร้อมไหมครับเด็ก
พร้อมครับผม
ๆ นี่สังเกตได้ว่าในฟาร์มของแต่ละคนจะมีควายอยู่ตัวหนึ่งนะครับ <laughs> ควาย เป็นควายอายุห้าขวบนะของพ่อ ลูกพอจะรู้ไหมครับว่า map นี้มันต้องเล่นยังไงครับ
เราจะต้องขี่ควายออกไปจับสัตว์ครับผมรู้แค่นี้
อ๋อ โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะลองเล่นเลยนะครับ กับ map จับสัตว์ฝีมือคนไทย อ่ะนี่ตอนนี้เราเหมือนจะอยู่ในป่าแล้วก็พยายามขี่ควายไล่ตามสัตว์นะครับ แล้วเราก็จะกดไปที่สัตว์เหรอ อ๋อกด E แล้วเราก็ขึ้นไปขี่ อ๋อ เราขึ้นไปขี่นกกระจอกเทศ อ๋อนี่คือตอนนี้พ่อกำลังจับนกกระจอกเทศไว้แล้วเราก็ต้องคอยเอ่อพยุงมันให้มันหลอดสีชมพูเนี่ยเต็มหรือเปล่า คอยประคองมันนะครับ อย่าให้มันชนอะไร
ผมว่าเราต้องขี่ควายแล้วก็จับสัตว์ให้ได้อะครับเราต้องขึ้นไปขี่บนหลังมัน
แล้วเราก็ห้ามชนด้วยใช่ไหม
ใช่ครับห้ามชนเลย
อ๋อห้ามชนกับสัตว์ตัวอื่นด้วย โอเคโอเคโอเคโอ้โหแบบเข้าใจยากนิดนึงนะสำหรับคนไม่เคยเล่นนะครับ มาครับมาดูกันว่าใครจะเป็นนักจับสัตว์ที่ตึงที่สุด ตอนนี้ลูกและหลานเข้าไปในป่าแล้วนะครับ ส่วนพ่อก็ตามมาเหมือนกัน เอ้า <laughs> โอ้โหยังไม่ทันเริ่มเลย นี่โดนอะไรวะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรนะครับแบบนี้ยังสามารถ retry ได้เรื่อยๆ โอเค พอเริ่มที่ม้าลายตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะพยายามจับให้ได้เยอะๆเลยนะ อ่า นี่เริ่มจับเป็นนะครับ ได้ม้าลายมาหนึ่งตัว ลูกมีเทคนิคในการจับสัตว์แบ่งปันพ่อหน่อยไหม
มีครับผมเราต้องคิดล่วงหน้าครับ
อุ้ยคิดล่วงหน้ายังไงครับ
เราต้องดูว่าข้างหน้ามีสิ่งกีดขวางอะไรเพื่อจะได้คิดไว้ครับ
อ๋อหลบอะไรอย่างงี้เหรอ
ใช่แล้วครับผม
เอาล่ะอย่าลืมนะครับ สัตว์เลี้ยงใครจะแจ๋วสุดนะครับ วันนี้ เฮ้ย ตัวพ่อบั๊กอะไรก็ไม่รู้ หัวหลุดไปแล้ว
อ้อ
แต่ไม่เป็นไรครับ ยังจับสัตว์ได้อยู่ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าใครจะจับสัตว์ได้มากที่สุด แล้วก็แจ๋วที่สุด เดี๋ยววัดกันไปเลย อุ๊ยพอเจอช้างแล้ว อุ๊ย อยากได้ช้าง กระโดดขึ้นไปฮึบ เออ โอ้โห ถึงแม้ตัวจะบั๊กนะครับ แต่ยังสามารถกระโดดขี่หลังช้างได้อยู่ มา ที่เหลือก็แค่บังคับให้มันไม่ชนอะไรก็พอ อุ๊ยอุ๊ยช้างเริ่มโกรธครับ ช้างตกมันมันวิ่งเร็วขึ้น และจะเอาอยู่ไหม เอ้ย ได้แล้ว ตอนนี้ช้างแบบเชื่องแล้วนะครับ โอ้มันก็เล่นไม่ยากนี่ พอจะต้องเอาชนะลูกให้ได้ อุ้ยพ่อเจอสิงโต
เฮ้ย
ฮึบ แล้วพ่อขี่สิงโต เอาว่ะ เอาว่ะ ไปครับสิงโตครับ เจ้าป่า โอ้แล้วข้างๆกันมีเสือโคร่งนะครับ เสือโคร่งวิ่งตีคู่มา โอ้แบบนี้ โอ้รีบอลตอนนี้รีบอลเจอตัวอะไรแปลกๆบ้างไหมครับ
ไม่เลยครับผม
เฮ้ย แต่พ่อเจองู เจอจระเข้ พอเจอจระเข้กับงูเว้ยแล้วพอเจอนกเงือก โอ้โหมันเริ่มแปลกแต่ว่าสิงโตนี่จับยากมากครับหลอดขึ้นช้ามาก และด้านข้างพ่อมีลิงคิงคองอุลังอูตังวิ่งตามมา โอ้โหนี่มันแบบอะไรเนี่ย พอเข้าสู่พื้นที่ป่าซาวาน่าแล้วครับเจอนกกระจอกเทศแล้วก็วัวกระทิงและสิงโต สิงโต จะได้แล้วอีกนิดเดียวยังไงเอ้ยเรียบร้อยสิงโตเชื่องแล้วนะครับเพราะงั้นต่อไปเอ่อก็จะจับอะไรดีวะ เอ้ยดูเหมือนว่าถ้าเกิดเราขี่สิงโตไปโดนนกกระจอกเทศเนี่ยมันจะกินนกกระจอกเทศเข้าไปครับ
โอ้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โห เฮ้ยเกมทำดีเนี่ยอุ้ยอ้าวเจอเสือโคร่งกินเสือโคร่งด้วย ไงแล้วก็กระโดดไปที่หลังงูอุ้ยโอ้โหงูวิ่งไวมากโอ้โหงูอย่างไวเลยอะแล้วจับง่ายมากครับงูเรียบร้อยพอได้แล้วต่อจากงูไปที่ อ้าวโอ้โหตาย
ไม่รอด
คือถ้าเราขี่บนหลังของสัตว์นักล่านะครับเราจะสามารถกินพวกสัตว์น้อยๆได้อะเออ
ถือว่าทำสมจริงนะครับเนี่ย
โอ้แล้วเรียบร้อยพอได้เสือโคร่งและด้านหน้าเป็นจระเข้ crocodile crocodile นี่เป็นโอ้โหสุดยอดนักล่าเลยนะ กระโดดขึ้นไปขี่ crocodile ว่ะเออเอาว่าริบอนมาดูกันว่าพ่อจะได้ crocodile ตัวนี้หรือเปล่า
เฮ้ย
กลับมาที่ทุ่งหญ้าสวาน่าอีกครั้งหนึ่งนะครับจระเข้สามารถกินควายได้ไหมไม่ได้อุ้ยเอาได้เฉยอร่อยเฉย
อร่อยเฉย
จระเข้กินควายได้ครับลูก <laughs> แล้วจระเข้ก็กินนกกระจอกเทศได้ด้วยและตอนนี้จระเข้ตัวนี้กำลังจะมาอยู่ในฟาร์มของพ่อเรียบร้อย เอาว่า
เฮ้ย
ไม่รู้ว่าลูกหลานจับอะไรได้บ้างนะครับแต่ตอนนี้พ่อมีจระเข้กับสิงโตแล้วฮะ โอ้โหแล้วจระเข้กินเสือได้ให้ตายเถอะจระเข้กินเสือเว้ยเนี่ยจระเข้กินเสือโคร่งเรียบร้อยคือเราสามารถขี่จระเข้โดยที่แบบไม่ต้องกลัวสัตว์ตัวไหนเลยอะแต่ว่าการกินมันจะมี cooldown ด้วยนะครับอันนี้ต้องดูดีๆนี่ครับกินนกเงือกสิ่งที่ต้องระวังเลยก็คือการเอ่อขี่ไปชนต้นไม้หรือก้อนหินนะครับหัวแตกนะครับทั้งคนทั้งจระเข้เราต้องระวังเป็นอย่างยิ่งนะเพราะว่าตอนนี้เรากำลังแข่งกับลูกและหลานอยู่เหมือนได้ดูสารคดีสัตว์โลกเลยว่ะพูดถึงสารคดีแล้วตอนนี้ก็เราอยู่กับคุณแบกิวนะครับสวัสดีครับคุณแบกิว
สวัสดีครับ
คุณแบกิวกำลังทำอะไรอยู่เหรอครับ
ผมกำลังจับหนอนกินอยู่ครับ
นอนนอนอะไรวะโอ้โหและขณะนี้ผมเข้าสู่โซนของ สองพัน เมตรนะครับผมขี่จระเข้มาด้วยความเร็วสูงผมกินสัตว์ทุกตัวที่ขวางหน้าโดยเฉพาะม้าลายกับเสือโคร่งงูผมก็กินนะครับกินได้หมดอ่ะตอนนี้คุณรีบอลอยู่ไหนนะครับ
อ๋อผมอยู่ที่สองร้อยเมตรครับ
<laughs> นี่คุณชนต้นไม้เหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้โหสู้ๆนะครับตอนนี้ผมกำลังเข้าสู่ สองพันห้าร้อย เมตรความเร็วเริ่มพุ่งขึ้นเรื่อยๆผมไม่รู้ว่าผมจะชนต้นไม้เมื่อไหร่โอ้โหมันมันเร็วเกินไปผมรู้สึกว่าชนจนได้โอ้โห
โอ้ย
แต่เนื่องจากว่าผมมีเอ่อยี่สิบ Robux ผมก็จะใช้มันในการคืนชีพขออนุญาตนะครับผมกลับมาขี่ควายอีกครั้งอ้าวแล้วผมชนเรียบร้อยยี่สิบ Robux ตอนนี้ผมหมดแล้วครับ Robux ผมหมดแล้วผมจะกลับไปที่ล็อบบี้ผมจะเอาจระเข้ไปเลี้ยง <laughs> เฮ้ยแล้วรีบอร์นมีสิงโต
ผมมีเสือด้วยนะครับแล้วก็มีเจ้างู
โอ้โห มีเหมือนพ่อเลยว่ะมีนกกระจอกเทศนกเงือกควาย ม้าลายแล้วก็ช้างโอ้โหมีเกือบครบแล้วนะเนี่ยแล้วน้องเฟนล่ะขอดูหน่อยสิโอ้น้องเฟนก็มีเอ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> ไม่ไม่มีแต่ตัวแบบน่ารักน่ารักแล้วเนี่ยเฮ้ยแต่รีบอร์นดูนี่สิครับดูยีราฟพี่เฟนดิ
โหเป็นติดสถานะซันนี่
อ๋อมันมีสถานะด้วยหรอ
โห
แล้วมันทำอะไรได้เนี่ยซันนี่เนี่ย
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
เออใครรู้คอมเมนต์บอกทีนะครับแบบนี้เล่นครั้งแรกอะดิ นี่ครับมาดูที่พ่อบ้างนี่เด็กๆว่าอยากจะโชว์เยอะหรอกนะอันดับแรกเลยนี่งูเขียว แล้วก็นี่ช้างครับก้านกล้วย
โห
และนี่ครับมีกันหรือเปล่ามีกันหรือเปล่าน้องๆ
โหผมไม่มีหรอกครับจระเข้ตาเขผมไม่มีครับ
<laughs> จระเข้ตายเข <laughs> เฮ้ยมันเขจริงว่ะโอเคปล่อยไปแล้วกันจระเข้ตายเขเฉยแล้วก็นี่ครับลูกม้าลายอ่ะฮะแล้วก็นี่รุ่นใหญ่เจ้าป่า The Lion แล้วก็นี่รุ่นเล็กเสือโคร่งอุ้ยแต่ตัวใหญ่มากเลยอ่ะเสือโคร่งตัวใหญ่จัง
โห
เฮ้ยนี่ไงนักท่องเที่ยวมาดูฟาร์ม นักท่องเที่ยวถึงกับโยนเหรียญให้เลยนะครับประทับใจในสัตว์ของเรา โอเคครับก็ถือว่า map นี้สนุกไหมครับเด็กๆชอบไหมอะเต็มสิบให้เท่าไหร่บอกพ่อมาสิ
เต็มสิบให้เก้าครับผม
อ้าวทำไมให้เก้าอ่ะ
เพราะว่ายังมีบั๊กอยู่นิดหน่อยครับผม
อ๋อเกมเขาเพิ่งเปิดมาใช่ไหมเพิ่งทำเสร็จเนาะ
ใช่ครับ
โอ้แต่ว่าถือว่าให้เก้านี่ถือว่าเยอะมากเลยนะเพราะว่าสนุกมากจริงครับ gameplay น่าสนใจมากควบควายไปจับสัตว์นะแล้วดูเหมือนน้องเฟ้นหลานพี่ก็จะชอบมากนะครับบอกเลยว่าคืนนี้เด็กสองคนนี้น่าจะมีสัตว์เต็มคอกเลยอะแล้วถ้าเกิดใครชอบแบบนี้นะครับกดไลค์มาเยอะเดี๋ยวเราเล่นให้ดูกันอีกนะครับผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าในอนาคตจะมีสัตว์อะไรแปลกๆมาให้เราจับบ้างหรือเปล่าถ้าเกิดใครมีข้อมูลหรือเทคนิคการเล่นแบบนี้ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับตอนแรกคิดว่าเป็นแบบแบบตลกๆไงเล่นไปเล่นมาสนุกเฉย